สองมือครับไม่ต้องกลัวอาบน้ำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชูเลยไม่เหม็นจักแร้หรอกนะครับแล้วชูเลยนะครับ
ค่ะ
เอาลองดูปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้โหมาใหม่ก็อย่างนี้แหละ
เอา มาดังมากมาดัง
ตบดังๆเลยพี่สุเอาหน้ามาเดี๋ยวตบไปดัง
ดังไหมคะ ค่ะ
ฟังดูนะ ลองดูเลยครับปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สามครั้ง ห้าครั้ง ตบมือแบบกศน
งงงน้องเขางงพี่
งง
น้องเขาเพิ่งมาใหม่ไง
งง งงและคนเก่าๆไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยคนเก่าๆเนี่ยจำไม่ได้บ้างเลยเหรอ
น้องเรียนไม่จบ
จำได้ไหมครับ
จำได้ไหมคะน้องนะ
เออช่วยกันมาหากินหน่อยไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
อ่ะพี่สุลองดูหน่อยตบมือแบบกศน 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 โอเค3
โอเคนะคะ
4ตบมือแบบกศน
กศน.อำเภอแม่ลาน
เห็นไหมครับเมื่อกี้ทำไมครับ ครูทำไม่ชัดเมื่อกี้เอาใหม่สิดูชัดๆนะครับดูอย่างเดียวนับด้วย
ไม่ชัด นับด้วย
3 4
1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 กศน.อำเภอแม่ลานโอเค
ได้ไหมครับ
เย่ใช่จำได้
ได้ไหมครับ
อามาจำได้
อย่าถามบอกมาอย่าทำตาม
ค่ะเอามาเจอหมามาดีกว่า
ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสามครั้ง สี่ครั้ง สามครั้ง ตบมือแบบกศน
ใกล้เคียงใกล้เคียงไม่ใช่แต่ว่าใกล้เคียง
เดี๋ยว ตบมือแบบกศน
3 1 2 3 1 2 1 2 1
แล้วเฮ่ไปไหนแล้ว
เอ๊ะหายค่ะ
เมื่อกี้มันมีเฮ่ใช่ไหมมีเฮ่ด้วยตบมือหนึ่งครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง สี่ครั้ง